สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pop n' Roll Channel ครับ และใน อี พี นี้ครับ อี พี ที่สองเรายังอยู่ในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติอาหารครับและวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเส้นครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความเป็นมานะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเส้นชนิดต่างๆที่เรารู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นของทางฝั่งเอเชียยุโรปหรือในประเทศไทยนะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาดีกันอยู่นะครับว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไร และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับฟังครับ และจุดกำเนิดของเส้นนะครับหลายๆท่านคงทราบเลยว่าประเทศแรกนะครับที่มีวัฒนธรรมการกินเส้นนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองนะครับโดยมีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเป็นบันทึกในรัชสมัยของจินซีฮ่องเต้นะครับที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปีว่าประเทศจีนนั้นได้เริ่มมีการกินเส้นกันแล้วซึ่งในความเป็นจริงนะครับอาจจะมีการรับประทานเส้นนะครับมายาวนานกว่านี้ก็เป็นได้ครับและด้วยความร่ำรวยทางวัฒนธรรมนะครับทำให้วัฒนธรรมการกินเส้นของจีนเนี่ยแผ่ขยายไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ และเส้นกลุ่มแรกที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับก็คือกลุ่มของพาสต้านั่นเองครับโดยพาสต้าเนี่ยจะเป็นอาหารที่มีความขึ้นชื่อมากของทางอิตาลีนะครับโดยจุดกำเนิดของพาสต้าเนี่ยนะครับเกิดจากบุคคลคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่ามาโคโปโลนั่นเองครับมาโคโปโลนะครับเป็นนักสำรวจนะที่ได้เดินทางมาตามเส้นทางสายไหมครับเข้าสู่ประเทศจีนในราชวงศ์หยวนครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับโดยมาโคโปโลเนี่ยครับได้มาใช้ชีวิตนะครับอยู่ในประเทศจีนนะครับมากกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับในช่วง รัชสมัยของจักรพรรดิกุบไลข่านโดยกุบไลข่านเนี่ยนะครับก็เป็นหลานของเจงกิสข่านที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ และการใช้ชีวิต สิบเจ็ด ปีในประเทศจีนนะครับก่อนที่จะกลับบ้านเกิดนะครับทำให้มาโคโปโลเนี่ยได้เห็นแล้วก็รับรู้วัฒนธรรมต่างๆของจีนเนี่ยมากมายครับเมื่อกลับไปประเทศบ้านเกิดนะครับที่เวนิสมาโคโปโลนะครับก็มีการถ่ายทอดความรู้ต่างๆนะครับที่ได้รับมาทำให้มีกลุ่มคนนะครับได้นำความรู้ตรงนี้เอามาสร้างสรรค์อาหารนะครับเป็นอาหารประเภทเส้นที่เหมือนกับจีนนะ แต่ว่าก็ถูกเรียกว่าพาสต้านั่นเองครับโดยประเภทของพาสต้าเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบเลยทั้งเส้นยาวเส้นแบนเส้นกลมแต่ว่าเส้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มีจุดกำเนิดมาจากประเทศจีนเหมือนกันครับแล้วก็จะมีเส้นพิเศษอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าลาวิโอลี่ครับโดยลักษณะครับก็จะเป็นแผ่นแป้งนะครับที่ห่อไส้ชีสเอาไว้โดยจุดกำเนิดของมันก็มาจากเกี๊ยวจากประเทศจีนนั่นเองนั่นแหละครับโดยที่ประเทศจีนเนี่ยจะใช้ไส้เกี๊ยวเป็นไส้หมูสับนะครับแต่ว่าทาง อิตาลีเนี่ยเป็นไส้ชีสแทนเรียกว่าลาวิโอลี่นะครับ และถ้าพูดถึงวัฒนธรรมการกินเส้นนะครับ อีกหนึ่งประเทศที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ โดยอาหารประเภทเส้นของญี่ปุ่นนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราเมงครับ อุด้ง หรือว่าโซเมนครับ วัฒนธรรมการกินเส้นของญี่ปุ่นนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนเช่นเดียวกันครับ ในสมัยนั้นที่ญี่ปุ่นได้ทำสงครามกับจีน ญี่ปุ่นเองก็เลยได้รับวัฒนธรรมตรงนี้มาครับ และต่อมาเราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมการกินเส้นในประเทศไทยกันบ้างนะครับ สันนิษฐานว่าการกินเส้นนะครับครั้งแรกเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยครับ โดยสมัยนั้นช่างชาวจีนนะครับเป็นช่างปั้นดินเผาได้เข้ามานะครับทำงานในประเทศไทยในช่วงสมัยสุโขทัยก็ได้มีการนำอาหารของบ้านเกิดนะครับเข้ามาปรุงในประเทศทำให้เป็นที่สนใจเป็นอย่างมากทำให้คนไทยเราเองนะครับได้รับวัฒนธรรมตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ได้เริ่มมีการนำมาประกอบเป็นอาหารในประเทศนะครับโดยเส้นต่างๆในประเทศไทยก็มีหลากหลายรูปแบบครับโดยถ้าพูดถึงการกินเส้นในประเทศไทยนะครับอาหารชนิดที่นิยมที่สุดคงหนีไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองครับเราจะมาพูดถึงเส้นของก๋วยเตี๋ยวกันก่อนว่ามีเส้นอะไรบ้างครับโดยเส้นส่วนใหญ่นะครับก็จะทำมาจากแป้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่บะหมี่หยกครับโดยเส้นเหล่านี้จะเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับในการรับประทานก๋วยเตี๋ยวนั่นเองโดยเส้นใหญ่และเส้นเล็กเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่ามันถูกเรียกตามขนาดและก็รูปร่างของมันแต่พอมาเป็นเส้นหมี่หลายๆคนอาจสงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมเส้นหมี่เล็กๆแบบเนี้ยมันถึงเรียกว่าเส้นหมี่ไม่เรียกว่าเส้นเล็กแทน โดยเส้นหมี่นะครับมีชื่อดั้งเดิมว่าหมี่หุ้นครับโดยหมี่หุ้นเนี่ยจะเป็นแป้งที่ทำเป็นเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็ตากให้แห้งก่อนนำมารับประทานก็นำไปแช่น้ำแล้วมาลวกนะครับก็จะกลายเป็นเส้นหมี่แบบที่เรารับประทานนั่นแหละครับโดยจากหมี่หุ้นเราก็เรียกกันสั้นๆว่าเส้นหมี่นั่นเองครับ ต่อมาประเภทเส้นของบะหมี่ครับเส้นบะหมี่เนี่ยจะเป็นเส้นที่มีลักษณะสีเหลืองๆครับโดยที่มันมีสีเหลืองเนี่ยก็เพราะว่ามันมีส่วนผสมของไข่นั่นเองครับหลายๆท่านก็คงจะชอบเส้นหมี่เหลืองเป็นพิเศษนะครับเพราะมันมีรสสัมผัสที่แตกต่างจากเส้นอื่นๆต่อมาบะหมี่หยกครับสันนิษฐานว่ามันเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนั่นเองครับ โดยการดัดแปลงนะครับจากบะหมี่ไข่ธรรมดาที่มีสีเหลืองนะครับคนไทยก็ได้นำเอาสีเขียวเนี่ยเข้าไปผสมให้มีหน้าตาแล้วก็สีสันที่น่ารับประทานยิ่งขึ้นจนกลายเป็นบะหมี่หยกที่มีสีเขียวโดยสีที่ใช้นั้นเราไม่ได้ใช้สีเคมีหรือสีผสมอาหารนะครับแต่เราใช้สีจากธรรมชาติ ใช้สีจากการคั้นน้ำจากผักคะน้านะครับเข้าไปผสมดังนั้นบะหมี่หยกแท้ๆเนี่ยถ้าใครได้รับประทานก็จะได้กลิ่นอ่อนๆนะครับของคะน้าผสมอยู่นั่นเองครับ และเส้นต่อมานะครับเป็นเส้นที่มีความพิเศษเป็นอย่างมากเป็นเส้นที่มีลักษณะใสๆเหมือนกับวุ้นที่เราเรียกว่าวุ้นเส้นนั่นเองครับโดยเส้นชนิดนี้จะทำมาจากถั่วเขียวนะครับโดยเส้นวุ้นเส้นนี้ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศญี่ปุ่นครับประเทศญี่ปุ่นเป็นคนนำเข้ามาครับ โดยคนสมัยก่อนในประเทศไทยในสมัยอยุธยานั้นไม่ได้เรียกว่าวุ้นเส้นนะครับแต่ก่อนนั้นมันมีชื่อว่าเส้นแกงร้อนนั่นเองดังนั้นถ้าเราเห็นคนโบราณโบราณนะครับเรียกเส้นเจ้าวุ้นเส้นนี้ว่าเส้นแกงร้อนก็อย่าแปลกใจไปนะครับมันคือชื่อดั้งเดิมของมันนั่นเองครับ ต่อจากก๋วยเตี๋ยวนะครับเราจะมาพูดถึงอาหารอีกอย่างที่คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวนะครับนั่นก็คือก๋วยจั๊บนั่นเองโดยก๋วยจั๊บเนี่ยนะครับมีความหมายตรงตัวเลยครับคำว่าก๋วยนั้นแปลว่าแป้งและจั๊บที่แปลว่าสิบครับนั่นแปลว่าเป็นอาหารที่ทำจากแป้งและมีเครื่องสิบอย่างนั่นเองครับ และเส้นต่อมานะครับนั่นคือเส้นขนมจีนนั่นเองโดยขนมจีนนะครับเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมและก็แพร่หลายในประเทศไทยเป็นอย่างมากเรียกได้ว่ามีตั้งแต่เหนือจดใต้เลยนะครับแต่ละภาคก็จะมีจุดเด่นและลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยจุดกำเนิดของขนมจีนนั้นมาจากชาวยวนครับชาวยวนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็ได้นำขนมจีนเข้ามาทำให้คนไทยได้รับอิทธิพลตรงนี้ครับ โดยคำว่าขนมจีนนั้นในภาษายวนออกเสียงว่าขนมจีนครับขนมจีนแปลว่าการทำให้สุกสองครั้งและขนมจีนในประเทศไทยเองก็มีหลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำยาป่าขนมจีนน้ำยากะทิขนมจีนน้ำพริกหรือจะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานก็มีครับโดยขนมจีนนี้เป็นอาหารที่รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทยและก็มีหลากหลายรูปแบบมากเลยครับ โดยอาหารประเภทเส้นนั้นก็มีอีกมากมายหลายประเภทนะครับที่ได้รับการพัฒนานะครับตามกาลเวลาที่ผ่านมาและสำหรับวันนี้นะครับช่อง Pop n' Roll Channel ก็คงต้องขอจบเรื่องราวของเส้นไว้ณเท่านี้ครับสำหรับเทปหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรไว้ติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ